สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้เราจะมาเล่น Adopt Me โดยมีการ challenge ว่า เราจะใช้บาซูก้าเดินไปอย่างเดียว เพราะว่ามีใครบางคนคิดไว้ โอเค งั้นเริ่มต้นกัน โดยที่ ดูข้างบนไว้นะคะ ว่าเราต้องการอะไรบ้าง โอ้ย มันยุ่งยากจังเลย โอ้ย โอ้ย อืม ยุ่งยาก ยุ่งยากสุดๆไปเลย มันต้องกระโดดด้วย เฮ้ย เดี๋ยวนะ เราต้องการอะไรบ้างเนี่ย Hospital อะไรอ่ะ มีอะไรบ้างอ่ะ อ๋อ โอเค งั้นเดี๋ยวทำอันที่ใกล้ๆก่อนเลย เดี๋ยว มีอาหารแล้วก็เหลือขาดแต่น้ำก็เข้าไปเลย บอกแล้วไงว่าใช้ว่าใช้แต่ปืนปืนเดินอย่างเดียวอ่ะ ไม่ได้โกหกสักหน่อย อ้าวเอ้ยไม่เหมือนที่คุยกันไว้นี่วะ อะไรกันเนี่ย ใครมาอุ้มเนี่ย นะ What เขาจะทำอะไรเราเขาจะทำอะไรเราเขาจะทำอะไรเรา เขาจะทำอะไรเราเขาจะจับเราไปทรมานแล้วมันก็ยัด ยัด ที เอ็น ที เข้าไปใน ยัด ที เอ็น ที เข้าไปในปากเรานี่มันก็จะระเบิดตุ้ม โอ้ ที่บ้านเขาอ่ะเนี่ย เฮ้ยดีอ่ะ งั้นเราจะทำ challenge กันต่อเลย โอ้เผื่อเดินเผื่อเดิน เผื่อเดินเผื่อเดินต้องต้องหยิบไว้นี่ต้องหยิบบาซูก้าไว้ตลอด ต้องหยิบบาซูก้าไว้ตลอดไม่งั้นตายแน่ เดี๋ยวใช้แค่มือเดียวแล้วกัน จะได้โอเค เฮ้ยบ้านเขาสวยจริง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอิเล็กทรอนิกส์อิเล็กทรอนิกส์อิเล็กทรอนิกส์ เสียงเพลงมันช่างอันเลอะซะเหลือเกิน งั้นผมจะนั่งนะเนี่ย อ๋อ อ๋อให้ดื่มนะขอบคุณมากฉันยังกำลังหิวน้ำอยู่เลยเอ๊ะแต่ว่า ฉันยังไม่ฉันซื้อน้ำไปยัง ซื้อน้ำไปยังอ่ะ เอาซื้อน้ำไปแล้ว แล้วเวลาเรากระโดดเราจะกระโดดยังไงล่ะเนี่ยเราต้องใช้บาซูก้าใช้บาซูก้า โอเคโอเคโอเคเราจะใช้บาซูก้าตลอด นี่คือ challenge โอ้ยนี่คือ challenge ต้องทำเพื่อผู้ชมต้องทำเพื่อท่านผู้ชมที่รัก โอ้ยยุ่งยากจังเว้ย งับ มาเนี่ย โอ้ย เอาโดดไปที่ด้วย แป๊บหยิบ หมา หยิบตัวโปรดของข้าขึ้น นั่นคือจุดจุดใน ที่สุดในโลกของข้า อืม โอ้ รู้หรือเปล่าว่าผมอยากนอนอ่ะฮะ คุณชายนะผมอยากนอน ผมอยากนอน ผมอยากนอนครับ หนูอยากนอนหนูอยากนอน นอนนอนนอนเมื่อกี้เสียงอะไร เออช่างมันเถอะ นอนนอนนอนทำ challenge กันต่อไปทำต่อไป ชึบ ขออนุญาตผิด challenge หน่อยเพราะมันออกไม่ได้ ก็รู้นะว่ามันออกไม่ได้ ก็รู้นะว่ามันออกไม่ได้อะงั้นก็ขอ challenge challenge จะแบบว่าผิดขัดขัดตอนออกจากที่นอนนิดหน่อย วิ่งนะ น้องก็ได้งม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 มาใหญ่ใหญ่ใหญ่จังเลยอ่ะใหญ่จังเลย อ่ะขอโทษค่ะ หิวนะหิวข้าวอ่ะ ข้าวเนี่ย ใครหิวอ่ะ อ๋อคนตัวเอง งมงมงมกินข้าวข้าวอืม งมงมงม ใครชอบโดนัทบ้างก็บอกมันบ้างนะ โดนัทมันอร่อยสุดๆไปเลย ยกเว้นแต่หน้าช็อกโกแลตอร่อยมาก มีใครไม่ชอบช็อกโกแลตบ้าง ถ้าเกิดไม่ชอบเนี่ยจะตามไปถึงบ้านเลยนะ <laughs> ไม่ขนาดนั้นหรอก โอ้ อะไรจะขนาดนั้น แม่ เดี๋ยว เดี๋ยวคลิปเนี่ย จะยาวอยู่เนาะ จะยาวไหม คิดว่ายาวนะ คลิปต่อไปจะให้ยาวหรือสั้นก็บอกกันด้วย เพราะคลิปต่อไปอาจจะเล่น Minecraft Minecraft ต้องออกเสียงจะชัดด้วยนะว่า Minecraft ฮึ มีใครคิดว่าเสียงเพลงนี้มันช่างรำคาญหูมั้ง พี่ไม่ค่อยชอบแบบว่า พวก alert อะไรอย่างเงี้ย ชอบแบบดำๆ dark dark ด้วยแต่ที่แต่ที่ทำให้เสื้อพี่เป็นแบบเนี้ย เพราะว่า พี่ชายของพี่ต้องการให้พี่ใส่แบบนี้ เพราะพี่เป็นผู้หญิงไง เนาะผู้หญิงเขาก็ต้องใส่อย่างนี้ เนาะ ใครๆก็ต้องใส่อย่างนี้ ว่ายน้ำเลย วู้ขอโทษที่ทำให้มึนนะ นะคะ เราไปไหว้ศาลเด็กดีกว่า แพนกวินลงน้ำไม่ได้เหรอ เขาต้องเป็นพ่อเราแน่เลย เขาอยากจะเป็นพ่อเราแน่เลย เขาจะทำให้คนมึน มึนพอไหมคะ ถ้าเกิดไม่พอจะมึนจะมึนให้มากกว่านี้อีก ถ้าไม่พอถ้าไม่พอจะมึนให้มากกว่านี้อีกนะบอกให้ อืมรู้เปล่ารู้เปล่า ตาตาไปกับผมมา เฮ้ย หมาผม หมาผมเฮ้ยหมาผม นายฟอง นายฟอง เอาหมาขึ้นมา ผมจะไปหาพี่ ผมจะไปหาพี่ คุณเลยงบผมไม่ได้อีก ไม่แน่จัดการเลย เอาลูกคนนั้นไปซะ คนนั้นสวยกว่าฉันอีก ใครมีคำใครมีแบบว่าจะจะทำ คิว แอนด์ เอ นะคลิปหน้าจะทำ คิว แอนด์ เอ ถ้าเกิดใครมีคำถามเนี่ย จะตอบให้ หรือว่าใครอยากให้ทำอะไรเต้นเต้นนู่นเต้นนี่ทำอะไร ก็บอกได้นะ ก็บอกได้เลยนะฉันอยากทำทุกอย่างเพื่อเพื่อคนดู ยกเว้นแต่แก้ผ้า เป็นนอกเรื่อง อ๋อลืมบอกไปคลิปนี้จะไม่มีคำหยาบเลยนะคะทุกคลิปจะไม่มีคำหยาบยกเว้นแต่คลิปยกเว้นแต่คลิปที่เอามาทำในกาชาไลฟ์เนี่ยมันจะมีคำหยาบก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ ถ้าเกิดใครอยากให้ทำคลิปอะไรก็บอกกันได้นะไม่ว่าเราไม่ว่าหรือว่าถ้าเกิดใครอยากจะสนับสนุนเข้ามาใน ก็ดูชื่อพี่ได้เลยเนี่ยชื่อพี่ ชื่อ ถ้าเกิดใครอยากจะสนับสนุนก็สร้างกลุ่มและเชิญพี่เข้าไปในกลุ่มนะเดี๋ยวจะไอ้นี่ เดี๋ยวจะ ถ้าเกิดอยากสนับสนุนก็ส่ง Robux กันมาได้นะ ส่ง Robux กันมาได้ นะขอ Robux กันหน่อยพี่จน เห็นชุดสวยแบบนี้ว่า Adopt Me มันสามารถแต่งชุดได้เนาะใครที่เล่น Adopt Me ก็ต้องรู้เนาะ ถ้าเกิดมือใหม่ก็ ฟังไว้ซะนะเด็กๆ บางทีก็จะเป็นพี่จะเป็นน้องอะไรอย่างเงี้ย หยุดพูดมั่งก็ดีเหมือนกันเนาะ ว่าไหม ใครรำคาญก็เบาเสียงไว้แล้วกัน ถ้าเกิดใครอยากให้พูดน้อยก็ พิมพ์พิมพ์ไปเลยอยากให้พูดน้อยไปกดไปกดไลค์คำพิมพ์ของคนอื่นเขาด้วยล่ะ เนาะ จะได้ดีๆเฮ้ยเดี๋ยวนะนั่นนั่นสัตว์เลี้ยงใครอ่ะ เฮ้ยสัตว์เลี้ยงใครเฮ้ยแล้วจะวนกลับไปทางที่ที่เดิมทำไม เฮ้ย แต่หมาเขาน่ารักดีอะ สีแบบว่าน่ารักมาก ชื่อแพนเค้ก น้องชื่อแพนเค้ก นี่เขายอมเดินมาส่งเพื่อให้เราสบายว้าย ว้าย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  โย่ใจเย็นก่อนโย่ ครอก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  ครอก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  ครอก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  ครอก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  นอนหลับสบายเชียว เอาจริงๆนะใครอยากส่ง Robux ก็ส่งมาอยากได้ อ้าวตื่นสิลูก แพนเค้กของพี่ ชื่อแพนเค้กนะแปะ Oh, your pancake is so big. โอ้ยน่ากินนะ ขอ add เขาไว้ก่อนแล้วได้ไหม ขอ add ได้ไหมขอ add ได้ปะ เขาชื่อ P Z Z อะไรอะ P Z เนี่ยชื่อพี่ ใครจะส่ง Robux ก็ส่งมาได้นะ ถ้าต้อง พี่ต้องการ Robux เพื่อทำคลิปต่อไป หรือจะกดติดตามเพื่อให้พี่แบบว่า เพื่อให้พี่แบบว่ามีกำลังใจหน่อยก็ได้นะ มีสองอย่างให้เลือก จะเอาสองอย่างเลยก็ได้ยิ่งดีเข้าไปใหญ่เลย เฮ้ชื่อเขาอยู่ไหนเนี่ยผมไม่เห็นเลย เป็นแพนกวินน่ารักดี โอ้ สุดโคตร ขอโทษค่ะ สุดยอดสุดยอดจริงๆเลย พี่ยังไม่มีเงินลงทุนจะ ซื้อไมค์หรอกนะเพราะแม่กับพ่อพี่ไม่ค่อยได้แบบว่า สนับสนุนน่ะ ไม่ได้บอกด้วยซ้ำ เพราะฉะนั้นก็ นะ ยังเสียงไม่ค่อยเข้าก็ ต้องขออภัยด้วยทั้งหมดที่พูดไปก็ไม่ได้พูดอะไรเลย แน่นอนเนี่ย หนูขอทำพิซซ่าบ้างสิพิซซ่าขนาดเล็ก ฮึบ ไม่ใช่แล้ววู้กินไม่ได้ดีกว่าพิซซ่าอร่อยเลิศอืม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 อร่อยอืมอร่อยอืมอร่อยมากเลย ว้าวอร่อยอืมมังกร สนมังกร ไม่ให้มังกรสนมังกรไม่ให้มังกร สนมังกร อ้าวลืม challenge อ้าวลืม challenge ลืม challenge เฉยเลย อ่า ลืม challenge ขอโทษค่ะท่านผู้ชมเดี๋ยวเราจะเริ่ม challenge แล้วนะ แป๊บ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  แป๊บแป๊บแป๊บเอาของมาก่อน ของมาก่อน โอ้ชิวขอโทษค่ะท่านผู้ชมขอโทษ ยกโทษให้เขาด้วยยกโทษให้หนุ่มด้วย ยกโทษให้เขาด้วยโอ้ย เราจะขึ้นจากน้ำ เจอที่ขึ้นแล้ว ทั้งนั้น โอ้ my goodness ทำไงดีอะเนี่ย ทำไงดีอะ เฮ้ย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  อ่าขึ้นได้แล้ว ถ้าเกิดตกอีกที่ร้องไห้ ฮึบ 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 ฮึบขออนุญาตใช้สิ่งนี้ เอาผมขอขึ้นไปด้วยนะ อืม เพื่อความสนุกของท่านผู้ชมผมจะขึ้นไป ได้หกสิบวิ เทคตอน ต้องรอหกสิบวิอ่ะ รอได้ไหมคะท่านผู้ชมถ้ารอไม่ได้ก็พิมพ์มาเลย พิมพ์ไม่ได้นี่ พิมพ์ไม่ได้นี่นาโอ้เงินลดเลย การที่มาทำ สิ่งนี้ทำเงินค่ารถ ยังอยู่ปักกี ใครก็ทำเงินคนอื่นเขารถกัน เย้ จะไปแล้วจะไปแล้วเพื่อนจะไปแล้ว คุณบอกเขาไหมว่าเขาเราทำ challenge อยู่ คุณบอกนะ คุณบอกนะ เนาะ ค่ะหนูทำ challenge อยู่ค่ะ แบบใช้บาซูก้า บินแล้ว อุ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสู้มาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ถึงแล้ว อ๋อ มันจะให้เป็นรอบๆ ผมขึ้นมาเองก็ได้ อะไรอะ Buy small six my ground อะไรอะ Buy big ground นี่อะไร My big head อะไร อือหือ หือ ของ Buy สิบนาทีนาทีอ่ะ ไม่มีเงินอ่ะ ว่าจะตก เอาลืม challenge อีกละ โอ้โห นี่ใครอยากเล่นบันจี้จัมป์มั่ง โดดไปเลยไหม แต่พี่ชอบตัวแบบเนี้ยว้าว เอาเฮ้ย เดี๋ยวจะเล่นบันจี้จัมป์ ว้าว ว้าว ว้าวโคตรสุดยอดไปเลย เล่นอีกได้ปะ ติดขอบแมปโอ้ ไปสิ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  เอาเฮ้ยเจอบน ทุกคนเห็นอย่างที่พี่เห็นใช่ไหม เนี่ยคืออะไร ดูดิ ว้าว เราขอขึ้นไปอีกได้รอบได้ปะ เฮ้ยขึ้นไม่ได้ด้วย ระวังด้วยนะเจ้าจิ้งจอกน้อย หรืออาจจะตกได้นะลูก นั่นลูกพี่ <laughs> นั่นลูกผมเอง เฮ้ยทำไงดี ลงน้ำแบบนี้มันก็เจ็บอยู่นะ ถ้าเกิดเป็นชีวิตจริงนี่ตายไปแล้ว โอเคทางนี้จะได้ไหม เออ เยอะโอ้ my god เนี่ย โอ้ยท่านผู้ชม what happened in here ว้าย ก็สาบานนะว่าจะ ใช้แต่ไอ้นี่ มันก็เลยยุ่งยากแบบนี้แหละค่ะท่านผู้ชม โอ้ว้าว โอ้บอลลูนมา ลูนเอาเขาไปกันแล้วอ่ะ เขาไปกันแล้วไม่รอเราเลย ไม่รอเราเลยเขาไม่รอเขาไม่นะเขาไม่คอยนับ หนูเบื่อสาวเลยหรือไงเนี่ย อืมงั้นคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ค่ะขอบคุณค่ะ